เกมนี้มีชื่อว่าเกมเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะก่อนอื่นเด็กๆจะต้องสังเกตรูปภาพทั้งหมด4ภาพค่ะเริ่มสังเกตรูปภาพจากด้านบนสุดนะคะจะเป็นภาพลูกเจี๊ยบที่โผล่ตัวและหัวออกมาให้เราเห็นประมาณครึ่งตัวค่ะเด็กๆต่อมาภาพที่2ค่ะเป็นภาพของไข่ที่มีรูปทรงเป็นวงรีค่ะ ต่อมาเรามาสังเกตภาพลำดับที่3นะคะเป็นภาพลูกเจีย๊ยบหรือลูกไก่ตัวเล็กๆสีเหลืองๆกำลังยืนอยู่ค่ะค่ะลำดับสุดท้ายเลยนะคะภาพลำดับที่4ี่ค่ะเป็นภาพของไข่ที่มีรูปทรงวงรีเช่นเดิมค่ะแต่ตรงกลางจะมีรอยเล็กๆซิกแซกๆเป็นรอยร้าวเอ๊เด็กๆลองคาดคะเนด,ดูสิคะว่ารอยนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับไข่นะไปค่ะเด็กๆเราไปเรียงภาพกันเลยค่ะ